สวัสดีค่ะ มาดูเฉาก๊วยหลับนะคะ ชอบหลับในที่สูง หลับหลับหลับนะคะ เขาชอบหลับอย่างสบาย ฝนตกเขาจะขึ้นกระโดดมานอนที่สูงบนโต๊ะเนี่ย เขาจะมานอนบนนี้แหละค่ะ เพื่อจะหลับหลับหลับนะคะ หลับนะคะ เขาไม่อยากนอนตรงนี้ ผมจะนอนแล้ว ผมจะนอนแล้ว แม่มาหาผมทำไมเนี่ย แม่มาหาผมทำไมเนี่ยนี่ค่ะมาเฉาก๊วยชอบหลับนะคะเฉาก๊วยชอบหลับไปดูปลาก่อนนะคะ ปลาปลาปลานะคะ นี่แหละค่ะ มาดูน้องปลาก็เลี้ยงแต่ปลาแบบธรรมชาติธรรมชาติในบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรให้มันมากนะคะ แล้วก็กลับมาที่เดิมมาดูเฉาก๊วยหลับอีกแล้ว ฝนตกทีไรจะกระโดดขึ้นมานอนบนนี้ นอนแบบให้เราพอเห็นเราก็ดูตาสีแดงกำเลย ตาแดงเพิ่งจะ หลับหลับหลับตื่นตื่นนะคะ ถ้าเขาหลับแล้วก็จะกลนนะคะ จะกลนค่ะ ท่านเฉาก๊วยจะตนและกินข้าวก็ท้องกินข้าวก็เยอะ ฟังพูดเนี่ยรู้เรื่องหมดเลยเฉาก๊วยเนี่ย เวลาแม่พูดอะไรนะคะ หนูรู้เรื่องทุกอย่างหลับหลับโต๊ะมีที่เรามีหลับเราไม่หลับนะคะ เราจะมาหลับมาหลับแล้ว หลับทีละนิด ทีละนิดหลับแล้วครับ หลับหลับผมหลับแล้วนะครับ ผมหลับจริงๆนะครับ กินข้าวท้องใหญ่กินเก่งมากนะ เจ้ากินข้าวเก่งมาก แม่พูดอะไรเนี่ยรู้ทำท่าแม่จะมาถ่ายเนี่ยทำท่าหลับแกล้งหลับหรือเปล่าเฉาก๊วยแกล้งหลับหรือเปล่านะเฉาก๊วยบอกว่าแกล้งหลับหรือเปล่านี่ครับ ผมจะหลับแล้วนะครับแม่ผมจะหลับแล้วนะครับนี่ค่ะ หลับแต่ค่ะเขาจะหลับแบบนี้นะคะ หลับแบบโอ้โหแบบ ถ้าเขาหลับสนิทนะจะอยู่ใกล้ๆก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะเขาก็จะไม่ตื่นนะคะเขาชอบหลับนี่หลับหลับครับหลับคนดี คนดี หลับแล้วหลับแล้วหลับเลยหลับเลยทำเป็นตาหลีหลับหลับเอ้ยเจ้าเฉาก๊วยนี่เลย หลับหลับหลับเป็นนะจ๊ะหลับนะจ๊ะนะคะหลับแล้ว เดี๋ยวก็หลับนะครับนี่มาถ่ายเห็นแม่จะมาถ่ายเจ้าเจ้าก็ ลืมตานิดหน่อยก็เพราะไอ้ความง่วงนะคะ ของเจ้าเฉาก๊วยก็อยากจะนอนแม่ครับ ผมจะนอนครับนี่เห็นไหมคะนี่แหละค่ะเขารู้เรื่องหมดทุกอย่างนะคะดูกินท้องกลางเลยนะ นอนอย่างสบายอิ่มแล้วก็นอนหลับสบายนะครับ บอกพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอจบคลิปนี้นะคะ คลิปน่ารักน่ารักของเฉาก๊วยนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับนะคะ ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ผมหลับแล้วนะครับ